ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส
แม่ลาน
ค่ะ
นะครับ
ดูแลสามอำเภอนะคะ ใช่ครับ เป็นสองอำเภอใหญ่ก็คือหนองจิกกับโคกโพธิ์ ใช่ครับ แล้วก็เป็นอำเภอรอยต่ออีก
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะ ได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะ สำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้ นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่า กรณีผู้ประกันตน ม.33 ลาออกจากงานหรือถูกเลิกจ้าง ยังคงได้รับความคุ้มครองจากกองทุนประกันสังคมต่อเนื่องไปอีก 6 เดือน โดยสามารถใช้สิทธิการคุ้มครองได้ใน 4 กรณี 1 กรณีเจ็บป่วยหรือประสบภัยอันตราย 2 กรณีคลอดบุตร 3 กรณีทุพพลภาพ 4 กรณีเสียชีวิต ทั้งนี้ผู้ประกันตนต้องส่งเงินสมทบมาแล้ว 3 เดือน ภายใน 15 เดือน จึงสามารถใช้สิทธิกรณีเจ็บป่วยและกรณีทุพพลภาพ ส่วนกรณีคลอดบุตร ผู้ประกันตนต้องเคยส่งเงินสมทบมาแล้ว 5 เดือน ภายใน 15 เดือน และกรณีเสียชีวิต ต้องเคยส่งเงินสมทบมาแล้ว 1 เดือน ภายใน 6 เดือน หากภายในระยะเวลา 6 เดือน หลังลาออกจากงาน สิทธิประกันสังคมจะสิ้นสุดลงอัตโนมัติ เว้นแต่ผู้ประกันตนได้กลับเข้าทำงานกับนายจ้าง หรือกลับเป็นผู้ประกันตน ม.33 ก็จะได้รับความคุ้มครองต่อไป หากผู้ประกันตน ม.33 ที่ลาออกจากงานหรือถูกเลิกจ้าง ต้องการรักษาสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ให้คุ้มครองต่อเนื่องภายในระยะเวลา 6 เดือน หลังลาออกจากงาน สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตน ม.39 โดยจ่ายเงินสมทบเพียงเดือนละ 432 บาท และยังคงได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ 6 กรณี เหมือนกับลูกจ้างผู้ประกันตน ม.33 ยกเว้นเพียงกรณีว่างงาน ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส
แม่ลาน
ค่ะ
นะครับ
ดูแลสามอำเภอนะคะ ใช่ครับ เป็นสองอำเภอใหญ่ก็คือหนองจิกกับโคกโพธิ์ ใช่ครับ แล้วก็เป็นอำเภอรอยต่ออีก